สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะแนะนำ Data Field ตัวหนึ่งนะครับ ที่เอาไว้บอก map การวิ่งของเรานะครับ ก่อนอื่นเลยก็เข้าไปที่เว็บ connect.garmin นะครับ เพื่อที่จะเข้าไปดาวน์โหลดใน Connect IQ Store นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเข้าหน้าเว็บแล้วให้เราพิมพ์ค้นหาคำว่า Chart Data Field นะครับ แล้วก็กดค้นหานะครับ ก็จะเจอเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ก็คลิกเข้ามาเลย จากนั้นนะครับเราก็ดูก่อนว่ามันเข้ากับนาฬิกาตัวไหนได้บ้างนะครับ ก็จะมี Garmin forrunner 220 235 อย่างนี้นะครับ ก็แสดงว่าใช้กับรุ่น 235 ได้นะครับ นี่ก็คือหน้าตาของ Data Field ตัวนี้นะฮะหลังจากนั้นให้เรากดดาวน์โหลดนะครับขั้นตอนนี้ให้เราทำการเสียบ USB ของนาฬิกานะครับ เข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับแล้วมันก็จะ sync เข้านาฬิกาเราได้เลยนะครับถ้าเราลองกดปุ่ม manage นะครับ เราก็จะมาดูว่ามัน sync เรียบร้อยไหมนะฮะ แล้วก็เลื่อนหานะครับ ก็จะเจอ data field ตัวนี้นะครับ ที่เป็นชื่อว่า chart data field นะครับโอเคครับ เมื่อเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวนาฬิกานะครับ เมื่อเราเปิดนาฬิกาขึ้นมานะฮะ มันก็จะมีบอกว่าให้เราติดตั้ง 1 รายการนะครับ เราก็กดอัปเดตได้เลยนะครับ ก็คือตัว Data ที่เรา sync เข้ามาเมื่อกี้นะครับ ใช้เวลารอสักพักหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะ sync เข้ามา โอเค เมื่อ sync เข้ามาแล้วนะครับ เราจะตั้งค่าการใช้งานให้ไปที่เมนู Run นะครับ แล้วก็ไปที่ Data Screen นะครับ ส่วนของผมจะเลือกไปที่สกรีนที่ 2 นะครับ เอาไว้ดูนะฮะ ก็จะเซตค่าที่สกรีนที่ 2 นะครับ ทำให้เป็น field เดียว เลือกไปที่ Connect IQ นะครับ แล้วก็หาคำว่า Chart Data Field มันก็จะชื่อว่า Chart นะครับ เมื่อเราเลือกเป็น Chart เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะไปโชว์อยู่ที่สกรีนที่ 2 อันนี้คือหน้าแรกของสกรีนนะครับ แล้วนี่ก็คือตัว Data Field ที่เราใส่เข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะไปทดสอบวิ่งนะครับ ว่ามันจะแสดงผลยังไงนะฮะ โอเค เหมือนหลังจากที่ทดสอบแล้วนะครับผมในการวิ่งนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ มันก็จะแสดง เรียลไทม์เลยนะครับว่าเส้นทางที่เราวิ่งเป็นลักษณะยังไงนะฮะ เป็นเส้นตรงหรือว่ามีการเลี้ยวออกไปทางแมปไหมนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะครับ ผมลองโหลดมาใช้งานกันดูนะครับ สงสัยตรงไหนถามได้เลยนะครับ คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ